ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็มาเกมเด็กในเว็บเด็กดีนะ ก็เกมชื่อเกมว่า กระเรียนนกกระเรียนแทนคุณ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์อะไรมั่งนะ ขี้เกียจอ่านนะ ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ ผมเล่นผ่านมาแล้ว จะมาเล่นแบบ เก็บอย่างอื่นมั่งเฉย เสียงก็น่าจะได้แล้วเนาะ น่าจะเงียบไปก็ ไม่ต้องสนใจแล้วมากนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี ผมจะเลือกไปตามเสียงนะ แม่งหน้ากากไม่เหมือนเทพธิดาเลย อ๋อลืมพูด ลืมพูดรายการนะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแบงค์ทีวี เกมเมอร์ทีวี นะ จะอัดแค่สิบนาที เพราะว่ายังไม่ได้สมัครรหัสอะไรเลย สำหรับโปรแกรมที่ใช้นี่ก็ยังไม่เลย อะไรวะเนี่ย ผมจะตอบเนี่ย อยากจะตอบแทนคุณนะ ตามเนื้อเรื่อง เล่นมารอบหนึ่งผมได้ อะไรแหละ จำไม่ได้เหมือนกัน เล่นนานแล้ว สองสามวันที่แล้ว นานตรงไหนวะ แป๊บนึง รอโหลดก่อน อัดแล้วแม่งเน็ตกาก อ้า เล่นซิตี้ยูไปด้วยนะ <laughs> แป๊บนึงนะ โอ้ my god แป๊บนึง ไม่เวลด้วย โอเค ออกเฟซนะ พี่ไม้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ กดเรื่อยๆ ขี้เกียจอ่าน ไปทางไหนดีนะ ผมจะไปทางขวาก่อน เจอแม่น้ำ ต้องอะไรต่อดีล่ะ ล้างหน้าสักหน่อย โอเค กลับไปทางเดิม ตามจริงต้องซ้ายก่อน โอเค รอกดไปเรื่อยๆ สำรวจ เออ อยู่นี่ผมยังไม่เลือกช้อยอันหนึ่งอันนี้นะ เล่นตอนนั้นผมเลือกกลับทางเดิม ไม่รู้ว่าเสียงได้ไหม อุ้ยเบาจัง โอเค คงได้แล้วมั้ง โอเคนะครับ อ่า คงเสียงเบาไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก โอเค อันนี้ก็ไปทางขวา กดต่อไปเรื่อยๆ ไปทางหน้าต่อ กูได้เล่นเป็นตัวผู้หญิงเหรอนี่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เดินตรงไป อ่า อ่า โอเค ก็จะได้เจอพระเอกแล้ว ตอนนี้เพลงไม่ขึ้นอย่าไปสนมัน ขึ้นแล้ว ไปยากจริง ชายหนุ่มรู้ว่าเขาทำอาชีพตัดไม้และอาศัยอยู่ในป่าคนเดียวหาของในป่ามาขายและทำฟาร์ม งั้นวันนี้ท่านก็คงจะทำงานหนักเหมือนเช่นเคยสินะ คุณนำกระบอกน้ำที่ใส่น้ำออกมา ท่านเหนื่อยมากสินะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำก่อนนะ เผื่อจะได้หายเหนื่อยขึ้นมาหน่อย ชายหนุ่มรับกระบอกไม้จากคุณและดื่มน้ำจนรู้สึกหายหายเหนื่อย เอาผมอ่านแค่นี้นะ อ่านตั้งสี่นาทีแล้ว ช้อยก็ไม่ค่อยมีด้วย ส่วนมากจะเป็นให้อ่าน เกมนี้ก็เกินไปไหมอ่ะ เพลงนี้ เอ้ย ไปหาฟังดูได้นะครับ ฉากเมื่อกี้เอามาจากเพลงนะ ปีกสีฤดู หาฟังเลย สนุก เอามันเป็นนิทานพื้นบ้านด้วย ตามชื่อเกมเลย ไปหาอ่านดูก็ได้ แล้วเรื่องอยู่ตรงนั้นผมยังไม่ได้ไปอ่าน ก็เลยมาเล่นเลย ตอนแรกเหมือนกันเลย ผมเป็นนักแคสมือใหม่นะ ชาแนลก็ไปหาดูเลย อันเป็นแบบ อืม อะไร เพิ่งจะมีคลิปเดียวในชาแนล ทำอะไรไม่ค่อยเป็นด้วย เน็ตก็กากอีกต่างหาก เร็วกว่าที่คิดเลย แป๊บนึงนะครับ ขอโทษครับที่เงียบไป ไปไปไอนิดนึง ไอไอเลิฟอยู่ถุย เออ ไม่ค่อยยิงมุกนะ ใช้ไม่ค่อยมีขึ้นมา พยายามบอกความจริง อะไรวะ เจ็บนิ้ว เอ้ย สี่นาที ขอร้องแล้วกัน โอเคนะ จุดจุดจุด เอ้ย เป็นไรไม่รู้เจ็บนิ้วชิบหาย ตามเพลงเลยสัตว์ ชายหนุ่มที่ได้ช่วยชีวิต เออขี้เกียจอ่านนะ อ่านไม่ค่อยเก่งด้วย อ้าว โอ้ จบแบบนี้เลยเลย ไอ้เหมือนแบบในเพลงเลยอ่ะ อ่านไงเอ็นอะไรเนี่ย ดูเว้ย จบเงียบเงียบสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี